ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเข้าร่วม โดย Google Meet นะครับ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้อบรมผบต.นะครับ ก็ มาที่ 9 จุดนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแอป Meet นะครับ หน้าตาของตัวแอป Meet ก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างบนก็จะเป็น URL meet.google.com นะครับผม คือการเข้า Meet นะครับ เข้าได้หลากหลายแบบก็คือ จากลิงก์ที่เราได้คลิกเข้าลิงก์แล้วก็จะผ่านเข้ามาที่เบราว์เซอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรามีการล็อกอินไว้นะครับ โดยอีเมลนั้นนะครับ ครับอีกอันหนึ่งคือ ป้อนรหัสลิงก์นะครับผมรหัสลิงก์จะรู้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพาเข้ามาดู ก็ไปดูตรงรหัสลิงก์ครับ รหัสลิงก์เอาตรงไหนก็คือ เนี่ยครับหลัง .com/ ไปแล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ ก็ เรา copy มาหรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวาง การเข้ารหัสลิงก์นะครับ ก็คือไม่ต้องใส่ขีดกลางนะครับผม พอเสร็จเราก็คลิกเข้าร่วมได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะมาส่วนของการก่อนเข้าร่วมห้องประชุมนะครับ ก่อนเข้าร่วมห้องประชุมก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการ setting ข้อมูลต่างๆนะครับผม หรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ในการตั้งค่านะครับผม ก็การตั้งค่าพื้นหลัง แล้วก็ การตั้งค่าทั่วไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะไปอธิบายข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าถ้ามีการเสียง สังเกตนะครับ ถ้ามีเสียงเข้านะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้รูปใหม่ ถ้าไมค์ปิดอยู่ก็จะขึ้นแดงคาดแบบนี้ อันนี้กล้องของผมเสียนะครับ ต้องขอโทษทีนะครับ ในการบรรยายครั้งนี้ ก็คือคลิกเปิดกล้องก็จะเห็นรูปเราครับผม เปลี่ยนพื้นเอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย เราสามารถเลือก driver ไมค์ต่างๆ ได้จากตรงนี้นะครับ เลือกให้ตรงกับตัวไมค์ที่เราใช้งานอยู่ ซึ่งของผมตอนนี้ใช้ไมค์ของคอม ก็จะเลือกเป็นค่า default หรือว่าค่าเริ่มต้นของระบบนะครับ ส่วนลำโพงเหมือนกันครับ ก็ใช้เป็นค่าเริ่มต้นของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าท่านใดมีการต่อ ลำโพงแยกก็เลือก driver ให้ถูกต้อง สามารถทดสอบได้นะครับผม นะครับ จากการตั้งค่าต่างๆนะครับเราก็คลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลย เข้าร่วม เมื่อเข้าร่วมมานะครับผม เราก็จะเห็นต่างๆแบบนี้นะครับ ก็คือ เวลานะครับผม แล้วก็รหัสห้องนะครับ ตรงนี้ผมอธิบายไปก่อนเข้าห้องประชุมมาแล้ว ผมขอข้ามนะครับผม มาไอคอนต่อมานะครับผม ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไอคอนของ Subscript นะครับผม แล้วก็การส่ง reaction ก็คือ emoji ต่างๆ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้นะครับ รวมถึงการแชร์นะครับ แชร์หน้าจอหรือว่าการนำเสนอนะครับ คลิกที่ไอคอนนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 อันนะครับ ก็คือแชร์ผ่านแท็บ แชร์หน้าต่าง แล้วก็แชร์ทั้งหน้าจอนะครับ แนะนำถ้ามีการเปิด แท็บที่เป็นต้องการแชร์เสียงไปด้วยนะครับ ของตัววิดีโอให้แชร์ผ่านแท็บนะครับ ก็เปิด YouTube หรือว่าสื่อออนไลน์ที่มีเสียงครับ ให้เลือกเป็นแท็บไว้ แล้วก็เลือกเปิดตัวนี้ แล้วก็แชร์ได้เลย นะฮะ ก็กดแชร์นะครับ ในการกดแชร์ปุ๊บ เราก็ จะแชร์ตัวแท็บ นั้นๆให้เห็นนะครับ ผู้เข้าร่วมก็จะเห็นตรงแท็บนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการหยุดแชร์ก็คลิกคำว่าหยุดนำเสนอนะครับผม ก็จะกลับมาสู่หน้าห้องปกติ มาไอคอนต่อมาครับผมก็คือการยกมือถามตอบนะครับ ก็สามารถยกมือได้ นะฮะ เมนูต่อมานะครับ เมนูการตั้งค่าเบอร์เกอร์ 3 จุด หลักๆก็จะเป็นการเปลี่ยน Layout ครับ เราก็เลือก Layout ให้ถูกต้อง คือ Default มันจะถูกปิดแบบนี้ ก็เลือกมา 49 คน แล้วก็เลือก Layout ต่างๆ มี ถ้าเป็น spot นะครับ ก็คือท่านใดพูดอยู่หรือว่ามีการบรรยายอยู่ก็ จะเห็นเต็มจอของท่านนั้นนะครับ แล้วก็แถบด้านข้างก็เป็น spot แล้วก็ผู้เข้าร่วมอยู่ด้านข้าง อันนี้ก็จะเห็นผู้เข้าร่วมทั้งหมด ยกเว้นทางผู้จัดนะครับ มีการตึงไว้หรือว่าปรับหน้าจอให้เห็นเหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนพื้นหลัง เดี๋ยวผมสอนการเปลี่ยนพื้นหลัง ก็จะ เวลาเราต้องการเลือก background เราก็คลิกที่ background ที่เรามีการเลือกมานะครับ คลิกหนึ่งที ก็จะขึ้นกรอบสีน้ำเงิน แล้ว เมื่อเราเลือก background เสร็จนะครับ ก็ ตรงนี้ครับ ผมแนะนำให้ปิดนะครับผมตรงการจัดกรอบ เพราะว่าเดี๋ยวไม่นั้นจะถูกบีบกรอบและ background ที่ได้ไปจะเล็กลงนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ต่างๆ ประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อมานะครับผมเมนูที่จะแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือการตั้งค่า การตั้งค่านะครับ ก็เป็นเรื่องของเสียงไมค์ Push to talk นะครับ ก็หมายถึงว่าเรากด space bar นะครับ ค้างไว้ แทนการกดเปิดพูดแล้วก็ปล่อย ก็คือจะมิวไมค์เหมือนเดิม ตัว ก็กล้องนะครับ ก็แนะนำให้เป็นความละเอียดอัตโนมัตินะครับผม การตั้งค่าทั่วไปนะครับผมก็ ตั้งค่าตามนี้ ออกจากห้องว่างเปล่าก็ปิดไว้นะครับ ความรู้สึกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม reaction ก็เหมือนที่พาดู อันนี้คำบรรยาย โอเค ในส่วนของ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ทาง Google เขาทำมาดีเหมือนกัน เราสามารถดูได้ว่าการแก้ไขเบื้องต้นเป็นไง ถ้า การรับส่งภาพเสียงของเรามีการเกินมากกว่า 300 millisec นะครับ หรือว่า 300 มิลลิวินาทีนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียงและภาพของเราสะดุดหายได้ นั่นแปลว่าฝั่งทางผู้รับ ชมครับ ก็อาจจะต้องดูสัญญาณดีๆ ก็อาจจะต้องไปทำตามคำแนะนำที่เขาบอกด้านบนเนี่ยนะครับผม แล้วก็มีการแนะนำว่าอาจจะต้องปิดแท็บหรือว่าแอปบางอย่างที่ไม่ได้ใช้งานไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการเข้าร่วมประชุมนะครับผม รวมถึงเขาจะมีเมนูสนับสนุนการช่วยเหลือต่างๆ ระหว่างใช้งานนะครับ คลิกเข้าไปดูได้ครับ ก็จะเป็น support จากทาง Google แล้วก็ตรงเมนูไอคอนต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอก detail ของห้องประชุม เราสามารถคัดลอกลิงก์อันนี้เก็บไว้เพื่อจะเข้าครั้งต่อไปได้นะฮะหรือว่าจะเข้าผ่านลิงก์ที่เรามีได้ เมนูไอคอนคนนะครับ เราก็จะเห็นผู้เข้าร่วมต่างๆ เราสามารถปัก หมุดหน้าจอของเราได้ หรือว่าต้องการปักหมุดเพื่อนได้ อันนี้ก็จะปักหมุดได้ ได้ไม่เกิน ถ้าเป็น device มือถือหรือว่า iPad อะไรแบบนี้ ได้ไม่เกิน 3 หมุดนะฮะ ครับผม อ๋อ แล้วก็สามารถ search หาผู้เข้าร่วมได้นะครับ จากตรงนี้นะฮะ เมนูต่อมาครับผมก็จะเป็นการส่งข้อความ เราก็สามารถเลือกส่งข้อความได้จากตรงนี้ครับ ข้อดีของตัว Google Meet ถ้าทางผู้จัดเขามีการปักหมุดลิงก์หรือว่าข้อความที่มีการพูดไว้ก่อนหน้านั้น แล้วเราหลุดออกจากห้องประชุม เราก็จะสามารถเห็น หมุดที่มีการปักไว้นะครับ อันนี้คือ เป็นฟีเจอร์ดีๆอีกอันหนึ่งนะครับผมโอเค ส่วนการใช้ Meet เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้งานการเข้า Breakout Room แล้วก็ออกจาก Breakout Room ก็คือการเข้าห้องย่อยแล้วออกจากห้องย่อยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ